ครับสวัสดีตอนตีสี่ครับพี่น้องมายามเบ็ดปลาครับนี่หลังที่สามครับนี่ถือเลือกเขานี่ เกี่ยวครับนี่ ใส่น้ำทงหน้าครับพี่น้อง ผมมาเสียบทีมยามคืนครับนี่ เอ๊ะ โอ้หลุดเลยครับดินจนหลุดครับถือมินมินครับนี่ ว่าต้นใส่ผมก็บ่ได้ทายครับพี่น้องฝนตกลิ้นครับ เอาไปกินหมดครับนี่เหรอ หลายหลังครับพี่น้องเห็นปลาตัวเดียวครับนี่ครับ ถือปลาเข็งกันจนฟูครับนี่ โอ้ ห้อยปลาคอเหรอครับเนี่ยมันกืนครับเนี่ยมันกืนบ่ได้ครับ ใส่เหยื่อขี้ตะลุยแล้วเมื่อยครับพี่น้องน้ำทงหน้าเนี่ย ปลาเข็งหน่อยมันหลายครับ มันบ่คือ เหยื่อเขียดครับม่วนครับ รอมันใหญ่จักหน่อยก่อนครับปลาคอนี่ กำลังซัมโปรตีนครับ โอ้หลังนี่เกี่ยวครับโอ้บ่ได้ลุ้นเลยครับพี่น้อง ตายแข็งเกเดครับ เกี่ยวหญ้าครับเนี่ย เอ้ย เสียดายครับพี่น้องบ่ได้ลุ้นเลยครับนี่ ลากเข้าป่าหมดครับ แต่บ่เห็นหยังครับ หลังนี้นี่ถือปลาเข็งครับพี่น้อง โอ้ย แข็งเกเรครับนี่มันเกี่ยวครับพี่น้อง หญ้ามันหลายครับนี่ โอ้หลังข้างหน้านี่ถือครับนี่ เดี๋ยวครับผมเก็บหลังนี่ก่อน ครับหลังนี้นะครับนี่ถือครับนี่ โอ้ เกี่ยวคักเกี่ยวแน่ครับนี่ เกี่ยวหญ้ากับต้นเขาครับนี่ ต้นนี้นี่ถือมินมินครับนี่ สายเจ้าน้อยก็หลุดครับพี่น้องมันดินบ่เศร้าครับ เออก็ขิงครับนี่ เกี่ยวค่าเจเดียเลยครับ ว่าห้อยประคอนี่สวบครับนี่ เก็ดจนหลุดครับพี่น้อง หลังนี้ลำครับพี่น้อง ดึงเงียบเงียบเออครับนี่โอ้เกี่ยวพี่น้อง เกี่ยวแต่หญ้าครับนี่ อืม โอ้ตายแข็งเกเดียครับพี่น้อง เป็นแบบใดครับนี่ ปลายามนี่เกี่ยวน้อยๆนี่ตายเลยเด้อครับนี่เพราะว่าปลาเนื้อมันอ้วครับนี่ โอ้ย ได้แล้วครับปนหนึ่งครับพี่น้องหาโต้ครับ นี่ครับ ติดเบ็ดตัวใดใต้ตัวนั้นครับนี่เบิ่งครับนี่โอ้กินปลาเข็งบ่พี่น้อง ปลาคอนี่ครับ โอ้ยหมดแต่แมนพี่น้องกืนปลาเข็งครับนี่ ตัดเบ็ดเลยครับนี่ ปลดบ่ได้ครับนี่ ได้ครับนี่ ได้เนี่ยอยู่ครับนี่ ถือว่าบ่ขาดพ้นเนาะครับซ้ำนี่ รุ่นต่อครับ เออ เบิ่งมันดึงเข้าป่าครับ นี่มีแต่ปลาเข็งครับนี่ ผู้ลางงางครับพี่น้อง มันกืนเลิกครับนี่ เบิ่งครับผู้เลยครับนี่ โอ้ห้อยปลาคอสวบมันครับ ห้อยกัดเลาะหางครับ หลังนี่แม่นเอียนบ่ คือดึงเข้าป่าคักแท้ เออ ใส่แบบนี้มันต้องเหยื่อเขียดครับพี่น้องมันจังลุ่นม่วนครับ มาใส่เหยื่อใส่เดือนเนี่ยโอ้ยปลาเข็งหน่อยเล่นแต่เหยื่อครับ เออ นี่ครับ ติดมินครับตัวนี้ เออ หกเจ็ดโตแล้วครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับ โลนี่ แต่อันนี้ใจกินไห้บ่ครับในน้ำมันลึกครับโลนี่ หน้าเพิ่นลอกครับนี่ อืมถือกระต่ายครับพี่น้อง บ่ได้ดินเลยครับนี่ อืม มีแต่ปลาเข็งครับนี่เต็มครับ เบิ่งครับเข็งเกเดียครับพี่น้อง อืม กินเลิกครับนี่ ปลายามนี่ตั้งแต่มันสำอ้อยครับพี่น้องตายเร็วครับ เนื้อมันนุ่มๆครับปลายามนี่ เนื้อมันอ้วครับ ติดเบ็ดแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ ตังนี่ถือครับพี่น้องแต่ว่าตายครับโอ้บ่ได้ลุ้นดินเลยครับนี่ มันก็บ่ได้เกี่ยวแห้งเลยครับพี่น้อง เกี่ยวหญ้าสองเสียนนึงครับ โอ้ยกินปลาเข็งครับพี่น้อง สัมพ่อว่าครับนี่ ปลารุ่นนี้ก็ยังกินปลาเข็งได้ครับ เออ ปลดบ่ได้แล้วครับในกืนประเภทนี้ตัดเสือกครับ หลังนี่คือก้มหัวคัก อือ ครับนี่ ปลาเข็งครับนี่ นี่ครับสำหรับปลา เสานี่ได้หลายเติบครับนี่ แปดเก้าตัวครับพี่น้อง ตายหลายครับเป็นแค่สามสี่ตัวหนึ่งครับนี่ ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ พลาครัวบ้านผมครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับพี่น้องเมนมาได้ครับ ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ